วิธีการเลือกกินน้ำมันปลาที่จะทำให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็ได้รับโทษน้อยที่สุดค่ะ ที่พาต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าการที่เราจะเลือกกินน้ำมันปลาหรือว่าจะเป็นอาหารเสริมประเภทอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดคุณเลือกไม่ดีนะ คุณจะไม่ได้ประโยชน์เท่านั้นนะคะ คุณจะได้โทษจากมันด้วย สิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณต้องพิจารณาก็คือน้ำมันปลานั้นเนี่ยเขาใช้ปลาจากที่ไหน ทางที่ดีนะคะ เราควรจะเลือกน้ำมันปลาที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ปลาแองโชวี ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล พวกนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสารปนเปื้อนได้น้อยกว่าปลาทะเลน้ำตื้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ได้นะคะว่ายี่ห้อนั้นน่ะที่เราจะทานมีแหล่งที่มาหรือว่าปลาที่เขาเนี่ยนำมาใช้เนี่ยมาจากแหล่งไหนได้เนี่ยก็จะยิ่งดี และต่อมานะคะ เราควรที่จะเลือกยี่ห้อที่เรามั่นใจว่ามีการผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน เพราะว่าน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสมากๆเลยที่จะมีสิทธิ์ที่จะโดนสารปนเปื้อนต่างๆเนาะ เพราะว่าอาหารทะเลหรือว่าปลาทะเลเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับพวกสารตะกั่วปรอทนะคะ แบรนด์ที่ดีคือแบรนด์ที่จะต้องสามารถที่จะสกัดหรือว่ากรองไอ้พวกสารพวกนี้ออกไปจากน้ำมันปลาได้ โดยเราสามารถเช็คได้นะคะว่าแบรนด์ที่เราจะทานเนี่ยได้มีการผ่าน standard ไอ เอฟ โอ เอส หรือว่า International Fish Oil Standard หรือเปล่า โดย ไอ เอฟ โอ เอส เป็น Third Party ที่จะมา Certify ว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยได้รับมาตรฐานสูงสุดทางด้านความเข้มข้น ความบริสุทธิ์ แล้วก็ความสดใหม่ค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราควรดูด้วยนะคะว่ายี่ห้อที่เราจะกินเนี่ยมีรับรองโดย เอ็น เอส เอฟ หรือเปล่า เพราะตรงนี้จะเป็นการรับรองว่าส่วนประกอบต่างๆที่มันอยู่ในน้ำมันปลาที่เราจะกินเนี่ยค่ะ มันตรงตามฉลากที่เขาระบุเอาไว้ และต่อมานะคะ น้ำมันปลาที่ดีเนี่ยไม่ควรที่จะมีพวกสารกันบูดหรือว่าเจือพวกสีหรือว่ากลิ่นสังเคราะห์ แต่น้ำมันปลาที่ดีควรที่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นวิตามิน อี นะคะ เพื่อที่จะคงให้น้ำมันปลาเนี่ยมีประสิทธิภาพได้นานแล้วก็ไม่เหม็นหืนค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่เราไม่มีข้อมูลมากพอที่เราจะมาเลือกทานน้ำมันปลาหรือว่าวิตามินอื่นๆ มันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะยาวแทนก็ได้นะคะ ให้พาแนะนำนะคะ ก็อยากให้เราได้หลีกเลี่ยงการทานวิตามินหรืออาหารเสริมที่เราไม่รู้แหล่งที่มาที่ชัดเจนนะ หรือว่าอาจจะราคาถูกเกินไปแบบน่าสงสัย หรือว่าอาจจะไม่ได้ถูกการรับรองหรือ Certify อะไรเลย อย.ก็ไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ย พาคิดว่าอันเนี้ยมันอาจจะได้รับโทษมากกว่าประโยชน์ได้นะคะ